Surprise, motherfucker.
แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกรอบหนึ่งนะฮะ อยู่กับ อี พี ที่เจ็ดใน MinezTH
อี พี ที่สองได้ไหมซี
ก็ ไอคนสองก็อยู่เฉยๆขโมยรอให้คนเปิด ไอที่เห็นคนตกลงมาจากฟ้าไม่ใช่อะไรฮะ เป็นกิจกรรมเข้ามาเล่นตอนนี้ก็ได้ปืนเป็นเล่นฟรีๆนะฮะ
อ่า
เป็นปืน sniper rifle นะครับสองกระบอกนะครับสำหรับใครที่ไปถึงเส้นชัยได้
อืม
อันนี้ก็ดูจังเลย เราจะดูคนตกอีกรอบนึง มีใครไหม มันไม่เห็นคนอ่ะ มันต้องมองระยะหนึ่งถึงจะเห็นคนได้ ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่
ไม่มีแล้วล่ะ
มีมีมีนั่นน่ะนั่นน่ะตัวน้ำตาลน้ำตาลอยู่นู้นน่ะ กด Z กดซูมได้อ่ะ กดซูมไปดูกด Z ซูมดู คนมันกระดึบกระดึบ
เขาจะตกไม่ตก ทำไมมันกระดึ๊บอย่างนั้นน่ะฮาวอ่ะ
ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบไง ไม่ต้องรีบกระดึบกระดึบคานไปไง
โอ้ มาตบทีเดียวเกือบตาย
โอ้ ใครมาโวยวาย
อืม ใจเย็นๆกัน
เฮ้ยตายเฮ้ย ตายเฮ้ย
โอ้ยใครเข้ามาโวยวาย
<laughs>
เฮ้ย ใครเข้ามาโวยวาย อัดคลิปอยู่ ไปหมวย เฮลที let's go
Let's go เอาเฮ้ยตกเดี๋ยวใจเย็น
มันต้องตกน้ำปะวะ
เปล่าตกคำรวมไม่ได้ เฮ้ยโอ้
ต๋อมมา เดินตามมา เดินตามมา หมวยอัดด้วยบ่ รู้สึกมีสองคนที่อยู่ในห้องทอล์กเดียวกันกับเรา
อ่า
แล้วเขาจะไปดักยิงเราที่เฮลที
เย้
แต่เราไม่บอกสถานที่ไปจริงๆเขาหรอก ไปเถอะ
เฮ้ยรอด้วย
ใครบอกว่าไปเฮลทงเฮลทีไม่ได้ไป ไปไหมไกล
ไปสกายแลนด์
เออ ไปตกอีกรอบนึง จะกาลีน่ามาทำไม
อืม
เอะอะปิดอ่านกาลีน่าคนดูเขาจะด่า เฮ้ย จะทักมาทำไม
<laughs>
เอาเปิดมันเลยตัวที่สกายอ่ะ ให้ไว ดู
อ่า
อ้าวให้ไว พอพอไม่ต้องทักมาแล้ว คนดูเขารำคาญ ใครมันทักกาลีน่าวะ เขาเดี๋ยวเขาคิดว่าเป็นของตัวเองไง ไม่ใช่อะไรหรอก มันตะดึงตะดึงมาเรื่อยๆไง
อืม
เราต้องขอบคุณ เอ่อ คุณน้อง น้องอะไรนะ The Zero Heart นะฮะ ที่ส่ง แม็ก จุดสามสามแปด มาให้ หก แม็ก นะครับผม นี่
สปอนเซอร์ใจดี
สปอนเซอร์ใจดีอีกแล้วนะฮะ รอบที่แล้วก็บูมแปดศูนย์สี่ ให้เคสแท็กเอ็ม
ได้
สองร้อย มาใช้
<laughs>
นะครับ พร้อม วี ไอ พี นะฮะ พร้อมโมเดิร์นอีก ยอดเลย
อืม
ให้ยืมเล่น <laughs> ไม่ได้ให้เลย เอาไปคืนแล้วมั้งก็ยังอยู่ในคลังอยู่ไม่ได้ให้คืน เขาให้ยืมแบบถาวร
ไกลปะเนี่ย
ก็ไม่ไกลมากประมาณสักห้าพันบล็อกอย่างเนี้ย
โอ้ย
ใช่บอก เออใช่ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเปิด waypoint แป๊บนึง เมื่อกี้จะเปิดก็ไม่ได้เปิด
อ่าอ่า
ลบแปดร้อยกับลบสามพันแปด อูไกลอ่ะ อะไรเอ่ยไกล้
โอ
ว่ายว่ายน้ำอ่ะ บอกเลย
ยาวๆสงสัยมีตัดอีกอย่างเงี้ย
ตัดดิ รออะไรล่ะ เนี่ยตัดเลยก็ได้เนี่ย
เออนะ
เออ แล้วว่ายน้ำไป
เจอกัน
เจอปืน เจอมีด เจอระเบิด เจอนิวเคลียร์ เจอ missile เจอ อะไรทุกอย่างไหม ในที่สุดว่ายมาตั้งนาน แล้วก็เจอเกาะแล้วนะครับผม หมวยเป็นไรอ่ะ
ฮะ
อ้าว ไม่ได้ค้างอ่ะ แสดงว่าเราแหลก ตุ๊ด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 
เดี๋ยว ปรับแสงก่อน
ตุ๊ดตุ๊ดอ่ะ ปรับ อ่ะ
เมื่อยมือจริง
อ่ะ ปรับอันนี้ด้วยมุมมองเป็นระดับโปร
วิดีโอ
มันจะเหมือนเคลื่อนไหวไวนะ จริงๆมันก็เท่าเดิมแหละ แค่มุมมองมันถอยหลังลงนิดนึง
เฮ้ยซอมบี้อ้าวไม่ใช่ซอมบี้
ไหนวะ ซอมบี้
เปล่าเราเห็นเอ็กเป็นซอมบี้
แย่มาก
<laughs> ตัวขาวๆเหมือนกัน
ตัวขาวด้วย เฮ้ย ตัวจริงเราดำนะ
จริง
เออ เคยเห็นนิโก้ป่ะประมาณนั้นเลย จะดำอะไรประมาณขนาดนั้น
อืม โหดแท้
อืม
เจอเมืองไหมเนี่ย
ไม่น่าเจอ เท่าที่ คิด คิดไว้นะ ไม่น่าเจอ วิ่งเลยก็ได้ อาหารเหลือ อาหารเอามาชุดหนึ่งอ่ะ เออ
อืม
หมวยมากี่กอง
สองคุกกี้กับเนื้อแล้วก็
ไม่มีกี่ชิ้น
เนื้อมีสามอ่ะ แล้วก็คุกกี้มีสามสิบหกสุกสุก
สุกบอก สามสิบหกสุกๆมันเป็นยังไง
กินคุกกี้ก่อน คุกกี้สามสิบหก
สามสิบหกแล้วบอกสุกๆ
สุกสุก
สามสิบหกสุกๆคืออะไร ผมนี่งงเลย ตึงตึงตึง
เนื้อสุก
ใส่เอฟเฟกต์ให้ไม่ทัน โทษที
<laughs>
ตอนแรกจะเอาโปรแกรมกดเอฟเฟกต์มาแล้ว แต่ทีเนี้ยพอใส่ปุ๊บอะพอกดกดเอฟเฟกต์มันก็ไม่ได้ กดเป็น background on ก็ยังไม่ติด
อืม
ใครมีโปรแกรมเอฟเฟกต์ก็ นะฮะ ก็มาโพสไว้ มาเม้นไว้ได้นะฮะ ก็อยากได้
ไม่เคยมีนะมีเคยมีนะ
<laughs> เคยมีด้วย เราหาได้แล้ว แต่ว่าก็ใช้กับพวกเกมฮอนเกมอะไรอย่างเงี้ยที่หน้าจอมันโอเค
โอ้โห อี
โหดร้าย
โหดแท้
โหดร้าย อะไรเอ่ยโหดร้าย
แกะยังค่าโหดแท้เอ้ยเจอเมืองวะ
เก็บกดดิน ก็ยิง ก็ยิงคนไม่ตาย เจอเมืองเจอดิน
เมืองวะ
เจอหินหิน
วอ
ไม่ใช่ละ หินเฉยๆ
สโตนเฮน
สโตนเห็น เห็นสโตน เราถึงเห็นสโตน
เห็นสโตน
เห็นสโตนแล้วนะฮะ อ่านอ่านป้าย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 
อัดอยู่ปะเนี่ย
อัดอยู่ดิ
<laughs> ผมนี่อัดมั่ง
The dark the darkness it will take
มาอยู่สโตน เฮน
us all สัตว์ไหนสโตนเฮนน่ะเนี่ยเหรอสโตนเฮน
นี่แหละเออ
อ๋อที่ตอนดูเคโรโรแล้วมันบอกว่าเป็นอะไรนะกระทะกระทะทอดของเอเลี่ยนยักษ์
เออเออใช่เออ
ผมนี่งงเลยเป็นได้ไงวะ
คิดได้ไง
มันก็เหมือน <laughs> เหมือนตอนไปเข้าค่ายลูกเสือเราหินมาก่อก่อก่อ
เออ
ไฟไฟไฟลุกขึ้นเจิดจ้า
เฮ้ยเจอม้า
เหมือนเป็นคนส่งมาเนี่ย
ไม่ใช่
หมาบ่หมาบ่หมาบ่
เต็ม โอ้
กระสุนเยอะไม่เป็นไรเดี๋ยวขอ The Zero Heart ใหม่
โคตรกระหึ่ม
เดี๋ยวน้อง The Zero Heart ก็ส่งมาให้ใหม่ไม่ส่งไม่เป็นไรนะครับผมหาของฟรีใช้อย่างเดียว
อืม
<laughs> ออกแนวไม่เปลืองแรง เติมเท่าที่เคยเติมเติมซื้อ เอ็ม สี่ กระบอกกระบอกเนี้ยกระบอกกระบอกน้ำตาล
อืม
ตอนแรกก็แต่งปืนไม่ได้หลังจากแต่งปืนได้ผมว่าโอเคนะ โอเคเลยโอเค เอ่อดำน้ำอีกแล้วหมวยตัดคลิป <laughs> เดี๋ยวต้องตัดคลิปแน่นอนเฮ้ยไม่
<laughs> เฮ้ยเจอทะเลทรายอ่ะ
ดำแป๊บเดียวเพราะว่าเจอทะเลทรายแล้ว
เออเออเออ
ชิบหายพันสี่พันสี่ถอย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 
อะไร อะไรคือพันสี่อ๋อ
ปราสาทที่เราไปตายกันบ่อยๆไง
อ๋อ อ๋อ
พวกมือปืนนั้นชอบอยู่อ่ะ
โอ้ยใครทักไลน์มาเนี่ย
ระวังโดนส้นโถ ก่อนก่อนจะห่วงลายห่วงชีวิตตัวเองก่อน
เออนั่นสิ
อะไรวะ ป่า
เอ้ยน้ำแข็ง
เหยียบน้ำแข็งแป๊บหนึ่งแล้วก็ไปทราย what the
เออคืออะไร
เพื่อทำทำเพื่ออะไรทำเพื่ออะไรเนี่ย
ถามเพื่อใคร
ถ้าแอดมินมาดูนะฮะบอกด้วยน้ำแข็งนี่ทำเพื่ออะไร
<laughs>
เดินไปทางนี้เลาะๆไปอย่าขึ้นข้างบนขึ้นข้างบนเป็นปราสาท
อืมอืม
ได้ขึ้นไปแล้วเป็นปราสาทเลย หิมะตกในทะเลทรายนะฮะไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
วอด นั่นไงข้างหน้าเป็นเกาะ
What นี่แปลว่าล้างเท่าที่จำได้
เออ ฮะ
<laughs> เอ้า what มันแปลว่าล้างไม่ใช่เหรอ นั่นมัน watch
ไม่ใช่แปลว่าอะไร
watch watch อันนั้นมัน watch
Rush
ทำไมยูไม่แก้ให้ I you know ปล่อยเก้ยอะ ขำทุกมุกนะคนเนี้ยแต่ว่าเขาไม่ไม่แก้ไม่ถนัดแก้
ต้องใช้จิต
โอ้ติด
นิดนึงเอา
ติดติด
เอาไอ้ติด
กระโดดกระโดดกระโดดตลอดเวลาอันเนี้ยคือคือเพราะเดี๋ยวบางอันหิมะมันสูงไงมันเราจะจมหิมะบางที ตามทันบ่
อืม
เอาติดติดติด
ทันทัน
ติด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  เออไม่ต้องตัดคลิป
รู้สึกโอ้ย
โอ้ย frame rate ตกโอ้ย คนดูกระตุกไหมไม่รู้ผมกระตุก
อืม
<laughs> มันตอนยิงคนนั่นแหละทำไมอยู่ในคลิปตายง่ายจังทำไมยิงใครไม่ค่อยโดนทำไมกว่าจะยิงได้ทำไม delay
เข้าใจกันหน่อย
เข้าใจกันหน่อยฮะคนอัดคลิปกับคนเล่นมันต่างกัน
ใช่
เวลาอัดคลิปอะพอ frame rate ตกอะจึ๊กหนึ่งอะคือคนอัด lag เลยนะ <laughs> lag เลยนะ
<laughs>
เห็นคนเดินว่าว้าบอะยังกับออกแยกล่าง
อืม
ทำไมเราไปหลายเกมกันจังวะเนี่ย แล้วโปรโมทไปกี่เกมแล้วเนี่ย การ์ตูนหนังเนี่ยโปรโมทไปกี่รอบแล้วเนี่ยฮะ
นั่น
ขึ้นภูเขาหิมะหิมะครับหิมะ
ภูเขาหิมาลัย
ไม่ใช่ ติด
โอ้ยติด
มุด
อ้าวแล้ว
มุด
เดี๋ยวรอด้วย
shift shift control ไงมุด
โอเคมาแล้ว
shift control shift control shift
โอ้แล้วใครทักไลน์
ไม่ต้องไปตอบไม่ต้องไปตอบ บอกว่าอัดเกมอยู่
ใจเย็นพี่
กดเป็นเสียงเลย
อ๋อเล่นก่อน
กดพูดเสียงไว้ กดพูดเสียงไว้ดิ อัดเกมอยู่ค่ะ
โอเคค่ะ
ไม่ว่างค่ะ เลิศค่ะ
<laughs> โอ้ย
ติดมาจากตุ๊ดแถวบ้าน
ติด อยากมีเพื่อนเป็นตุ๊ดนั่น
อยากมี เรานี่ไม่มีจะดีกว่า แม่งเกิดวันศุกร์มีผลต่อเพศ
<laughs>
มีมีเสน่ห์นะต่อเพศเดียวกัน ผมนี่สตัน จริง วันศุกร์อ่ะ ใครเกิดวันศุกร์นะฮะจำไว้เลยว่ามีมีเสน่ห์มาก วงเล็บต่อเพศเดียวกันนะฮะ ให้ไปกินอาหารเสริมดวงนะฮะ เพื่อให้มันมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามบ้าง
อืม
สังเกตใครอยู่วันศุกร์นะฮะ ตุ๊ดเกย์เมื่อเช้าก็โดนกอดมาคนนึงโคตร double เซ็ง
เช้าสีม่วงเดี๋ยวหยุดก่อนไม่ไหวแล้วลายอะไรอยู่วะเนี่ยนั่นไง
เมื่อ เมื่อเช้าโดนเกย์มานั่งตักอะ
โอเคเรียบร้อยปะ
เมื่อเช้าผมโดนเกย์มานั่งตักกระเทยเลยแหละ
จริงตายแล้ว
เออมานั่งตัก โอ้โหเอาหน้ามาใกล้กันมาก แทบจะจูบ แต่มันก็หวังจะจูบจริงๆอะแหละ โคตรจะน่ากลัว ไม่โดนเองไม่รู้ ไม่ได้โม้ด้วย
เจมันน่ากลัวเว้ย
แบบตัวดำๆอ่ะ ตัวดำๆป้อมๆเตี้ยๆเข้ามาโหตอนแรกก็ไม่ได้อะไรหรอก มานั่งตักก็ไม่ได้คิดอะไรละ เพราะว่าเห็นเออก็อยู่กันมานาน จะจูบเท่านั้นแหละจะจูบเท่านั้นแหละ
อืม
ผมนี่
จ้าจะเลย
ลุกหนีก็ไม่ได้อีก เหมือนกระเทยควายแรงเยอะมาก <laughs> เขาจะดูคลิปผมป่าวะ
<laughs>
<laughs>
อ้าวอ้าวอ้าว
ตามทันบอ
เมื่อกี้แหลกหลายรอบแล้ว
พยายามจะทำให้มันไม่แหลก แต่มันก็เกิดแหลก โอ้ยนั่นไง เอาไปหนึ่งดอก frame rate
เอา
frame rate ตกอยู่ประมาณสิบเจ็ดสิบแปดตอนเนี้ยหมวยเท่าไหร่ frame rate ตัวเลขแดงๆ
อืม ไม่รู้อ่ะ
ไม่ขึ้นเหรอ ใช้โปรแกรมอะไรอัด
แป๊บแป๊บแป๊บ
เอ้า แล้วตั้งแต่
เราปิดไว้เราปิดไว้
เอาปิดทำไมอ่ะ เปิดไว้มันก็ไม่ได้ติดติดเข้าไปในกล้องนะ
แต่เราเคยเปิดแล้วมันติดอ่ะ
อ๋อ แสดงว่าเป็นกับคอมแล้วล่ะ ถ้าคอมมันเหมือนแบบ เหมือนแบบไม่แรงอ่ะ เออ
อืม
มันจะติดเข้าไปด้วย
ชึบชึบ
แบบว่าสเปคต่ำเกินอ่ะ เหมือนเราไปอัดฮอนอ่ะ ตัวเลขนี้ก็ติดนะ ตอนแรกไม่มี
อืม
อัดไหมครับไม่ติดนะอัดนี้นี่ติด
โอ้โหโดดรัวเลยโดดรัวเลย
เชย แล้วแบบคนพิมพ์อะไรในการีน่าก็เข้าไปดูไม่ได้ ถามว่าทำไมก็ มัน
มีคน
เวลามันอัดอ่ะมันต้องเล่นจอใหญ่
เรียกเหรอ มีคนเรียกเอ็กอะ
นั่นแหละ เวลาอัดมันต้องเล่นจอใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อน
ใครเรียกอ่ะ
ไอ เหมือนชื่อเหมือนเบอร์โทรเลยเนี่ยเรียกอยู่เนี่ย
เออไม่ตอบ จะตอบยังไง นั่นไง เฮ้ย จะตื่นดึงมาทำไม
จะดึงจะดึง
อะไรอ่ะ เออ อ่ะ อ่ะ เออ เดี๋ยวค่อยดู นี่ไปไหน คนก็อัดคลิปอยู่บ่ฮู้เรื่องเลยนี่
อืมนะ
ตัดคลิปดีกว่า
เจอกันสกายแลนด์
อืม พอลงภูเขาน้ำแข็งมาก็มาเจอป่า
อืม
ก่อนจะมานี่ก็เจอป่า เจอป่า เจอทะเลทราย เจอภูเขาน้ำแข็ง แล้วก็เจอป่า
<laughs>
ทำไมมาเจอวนเวียนวนเวียนอยู่
ลำบาก
นี่แหละเขาเรียกทางตรงไวกว่าที่คิด อีกแค่สองพันแปดร้อยบล็อกเองหมวย
เกียว
ถึงป่าวะพันแปดประมาณพันพันแปด คือแพงนะพันแปด
อืม
<laughs> ไม่รับมุกเลยไม่เหมือนได้ลอย
โอ้เรารักไม่ทัน
คุณลอยครับ ถ้าคุณได้ยินผมในคลิปนี้นะครับ เข้ามาเล่นกับกูเถอะ กูกราบ
<laughs>
<laughs> จะให้สอนไอ้นี่อะไรก็ได้ เช่น เอ่อ ลบจาวาลงจาวานะฮะ ที่บอกว่า
อืม
อะไรนะ ลงแปดไว้แล้วแบบลบแปดออกไม่เป็น แล้วมันลงเจ็ดอะไรไม่เป็นเนี่ยฮะเดี๋ยวสอนให้
อืม
เดี๋ยวเปิดทีมวิวเลยก็ได้ เดี๋ยวเอาเข้าไปทำให้เลย ยกคอมมาบ้านผมเลยก็ได้อ่ะ เดี๋ยวทำให้เต็มที่ ถ้าได้ยินนะฮะ คุณลอย ถ้าได้ยินคลิปนี้ ไม่มีแกะให้ยิงเลยอ่ะ
ใจเย็นพี่ใจเย็น
นี่ไงแกะแอนเดล แกะน้อย
ใจเย็น
<laughs> ได้ยิงที่ผมไม่ผิดนะฮะ
<laughs> อ้าว
กระสุนผิดไง กระสุนกับเมาส์
อ้าวแป๊บอ้าว
อะไรอ่ะ อ้าวอะไร
เมื่อกี้เราเห็นเห็นเอ็กค้างอยู่กับที่
อืม แล้วก็เดินโปรเตลื่น ผมนี่เน็ตลื่นไหล
เรื่องไร
ไม่มีใครอยู่เลยนี่ ผมว่าไอ้พวกที่เข้ามาในการีน่าทอล์กแล้วเงียบ
อืม
ๆ ผมว่านะ
ตุ้มโป่ง
แล้วโดนซุ่มโปกแล้วล่ะ <laughs> ไม่ได้เข้าแน่เลยอ่ะ
<laughs>
สกายแลนด์ก็ทีหนึ่งแล้ว อันนั้นกระโดดโง่ พอไปเมืองถ้ำก็เจอของอิ่ม แบบ
อืม
เข้าไปปุ๊บอิ่มเลย <laughs> โอ้เจอแต่ของว่าง ไปไหนก็เจอแต่ของว่าง ไปสกายแลนด์ ไอ้ไปเฮลทีเนี่ยอย่าเจอของว่างเลย ขอร้องกราบ กราบ ไม่อยากเจอของว่างแล้ว
โอ
อีก อี้กนานไหมจะถึงเนี่ย
ย
พิกัดมันลบแปดร้อยอ่ะ โอ้ อีก อีกพันบล็อกอ่ะ
เจริญ
พันบล็อกอ่ะ ไอ้แรกอ่ะลบแปดร้อยอ่ะ เฮ้ย เจอแกะ ค้าง โอ้โห ดีเลยอ่ะ ยิงไปเป็นชั่วโมง
ดังมาก
ยิงไปเป็นชั่วโมงกระสุนเพิ่งออกให้ตายเถอะจอช ดูคนเล่นดิ โคตรจะ double เยอะ จะเข้ามาทำไมกันนักหนา นี่อุตส่าห์ไม่ให้เว็บมันยังหากันเจออีก สุดยอด
<laughs> ไม่ให้เหรอน่ะ
ไม่ให้ไง
ใต้คลิปอะไรอย่างเงี้ย
ความพยายาม เฮ้ย ดูดิ
โอ้ต้นไม้
เฮ้ย ต้นไม้สิบห้าบวกอีกแล้ว เจอทุกคลิป นี่ไงยิงโคตรจะแม่นเลยซอมบี้ตาย เฮ้ยล่าเนื้อ
ใจเย็นพี่
ล่าเนื้อหมวยล่าเนื้อ
ลาเนี้ย
อืม
โอ้ my god
โอ้ย ทีเดียวตาย
ใครเก็บ
เก็บไปดิไม่ใช้เราใช้แค่คุกกี้อย่างเดียว
ฮะ
นี่ไงคุกกี้
ไปกินบ้าง
มีแค่ห้าสิบห้าชิ้นเอง
จึ๊บ
แม็กมีห้าคุกกี้มีห้าสิบห้าเรียงกันเป็นห้าห้าห้า
ฮ่าฮ่าฮ่า
ไอ้ยาชีชาเฮ้ย โจโจ ชื่อเอกชื่อเอกมีดีกี
ลาเต้
นี่ โฆษณาเพลงให้เขาอีกเออเอาทุกอย่าง
อืม
ถ้าถ้าเป็นเดี๋ยวถ้าใต้คลิปนี้ให้ใส่ list ว่าใส่เพลงอะไรอะไรยังไงที่มาเป็นร้อย ขยันเล่นเหลือเกินในของที่ไม่ใช่ของตัวเอง คุณชอบฟังหมอลำไหมครับ
เป็นไง
หมวยชอบฟังหมอลำบอก โอ้ ไม่เข้าพวกเลย ไม่เสี่ยง เก็บ
แบะฮะเมื่อกี้ตีอะไรอ่ะ
แกะ <laughs> เราจะลากขนมันไปสร้างบ้าน
ฮะ
ไม่อย่าไปยุ่งกับซอมบี้มากซอมบี้โกงตอนเซิร์ฟ lag อ่ะมันโกงมากเลย
อืมใครอยู่สองบ้าโอ้บอกไปเลย
เออพิมพ์เลยเรายกมือยกมือพิมพ์ยกมือ
เรา
slash slash มี slash มีแล้วก็ศูนย์ศูนย์แล้วก็ทับ <laughs> ยกมือยก
อย่าเลยทำไม วี พี ของเขาสีฟ้า
วี ไอ พี สีฟ้าเป็น วี ไอ พี ปาล์มไงไอ้ยี่สิบเจ็ดช่องจะไม่ตกไงแต่ว่าเก้าช่องแรกจะตกที่เราเห็นเห็น
อ๋อ
แต่ว่าถ้าเป็น วี ไอ พี เขียวอ่ะแบบเราอ่ะเก้าช่องอ่ะจะไม่ตกแต่ที่เหลือตกเป็น วี ไอ พี ยิงปืน
อืม เออ พวกซุ่มโป่ง
ซึ่งใคร เออพวกซุ่มโป่ง คนที่อยู่ในห้องได้ยินแล้วนะผู้หญิงบอกว่าพวกซุ่มโป่งยอมเหรอไปซื้อ วี ไอ พี ฟ้ามายอมเลยยอมตกเลย
<laughs>
<laughs> เออเออ เดี๋ยวตัดไปตอนถึงสกายเลยก็ได้สกายอีกแล้ว
อืมนะ
วิ่งไปก่อนน่ะรู้ทางบ่ รู้ทางบ่ฮะวิ่งไปก่อน
ไม่รู้
ไม่รู้ไม่เสียงกระแดกกระแดก
ไม่รู้
เออนี่แหละเสียงเพลง
<laughs>
พอเข้าป่านปากก็มาเจอน้ำแข็ง ตอนแรกเป็นว่ายน้ำว่ายน้ำเสร็จทำอะไรฮะ ขึ้นฝั่งขึ้นฝั่งเป็นดิน
อืม
ขึ้นดินลงมาเจอน้ำแข็งเจอน้ำแข็งเดินลงมาเป็นทรายขึ้นทรายไปเจอหิมะหิมะลงมาเป็นป่าป่าลงมาเป็นน้ำน้ำเป็นน้ำแข็ง
โอ้ยเป็นหวัดตาย
<laughs> เรื่องจริงที่ตายตั้งแต่นี่นะเป็นหวัดก่อน
อืม
เฮ้ยเราจะเจอไอ้นี่ไหมสโตนเฮนจ์หรอ
จะเจอหรือ
ไม่มีมั้งเรียนเดียว แล้วถามว่าสร้างทำไมสร้างเพื่ออะไร
ถ้าเพื่อคนมาเจอ
เจอแล้วทำอะไรได้
นั่นสิ
กล่องก็น่าจะวางไว้สักกล่องสองกล่องอะให้มันพอดูดี
อืม
กล่องกากาก็ได้แบบคนเดินมาเจอเนี่ยผมไปทุกเมืองเนี่ยอิ่มทุกเมืองเลยของว่าง
<laughs>
อะไรเอ่ยของว่างเฮ้ยอีกแปดร้อยเมตร แปด
ยศ
แปดร้อยเมตรแปดร้อยเมตรจะถึงทางออก ไม่ใช่บอก
เอาออกไป
ทำไมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ขึ้นพิกัดอ่ะ สามพันแปดห้าห้าแปดร้อยเจ็ดสิบ ทำไมไม่ขึ้นอ่ะเพราะว่าปกติถ้าพันเมตรมันก็ต้องขึ้นพิกัดบอกแล้วนะ ว่าอีกพันเมตรจะถึงทำไมไม่ขึ้นแสดงว่ายังไม่ถึงยังไม่ใกล้เลยแหละ คลิปนี้น่าจะชั่วโมงหนึ่ง คนเล่นน่ะดูแป๊บๆยี่สิบนาทีแต่คนเดินนะสามสิบสี่สิบนาทีเกือบหลักชั่วโมงต่อคลิปอ่ะ
อืม
แล้วเวลา render ผมก็ render สองชั่วโมงครับ พออัพคลิปผมก็ใช้เวลาอีกสองชั่วโมงครับเพราะฉะนั้นผมจะใช้เวลาทั้งหมด ในการทำอัดคลิปเล่นตัดต่อทั้งหมดประมาณ หกชั่วโมงต่อคลิปนะฮะ ไม่รวมทำงานด้วย ทำงานอีก เฮ้ย อันนี้ก็ได้ อี พี เจ็ด แล้ว อี พี แปด ไปไหนก็เม้นไว้ได้อยากให้ไปไหน ความแลนด์สกายแลนด์ก็ไปแล้วใช่ป่ะอันนี้ก็เฮลที
อ่า
ต้นไม้นรกก็สามที่ดังๆของเซิร์ฟเฮ้ยขึ้นแล้ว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 หมวยขึ้นแล้วเก้าร้อยเมตร
ขึ้นอะไร
ไม่ถ้าเซตพิกัดไว้มันขึ้นไงเก้าร้อยเมตรถึง
อ๋อโยชเยี่ยม
พยายามจะทำ <laughs> โอ้ยเป็นหวัดตายพอดี ถ้าแบบเกมนี้มีแบบเป็นหวัดนี้ผมเลิกเล่น
อืม
แหมวิ่งลงขึ้นลงขึ้นลงน้ำ แข่งกันกิน ไป
<laughs>
อาหารรสไวเวอร์ you know
มาก
ไวเวอร์ คล้ายๆ survival พอเดินไปแล้วก็จะเจอ horror
เอาเรา เดินไปอีกก็จะเจอฮีโร่
<laughs> แต่หมวยใส่ชุดฮีโร่หมวยใส่ชุดอะไรวะ
ชุดอะไรก็ไม่รู้
bandit อะ bandit อะ bandit ยสถาน
อืมอืม แค่เสื้อ
แค่เสื้อเราใส่ทั้งตัว กลัวกลัวเขาไม่รู้ว่าเป็นโจรถ้าเราจะเป็น friendly สังเกตนะฮะถ้าผมเป็น friendly ผมจะใส่ชุดฮีโร่ฮะถ้าผมไม่ใช่ friendly ผมก็จะใส่ชุด bandit นะฮะ
ผมจะแต่งโจร
ผมจะแต่งโจรนะฮะถ้าเป็นโจรก็เป็นโจรให้เต็มที่ <laughs> สู้ใครไม่เคยได้เลยโจรคนเนี้ย
<laughs>
ประกาศไว้ตรงนี้เลยนะฮะถ้าใครคิดจะฆ่าผมนะฮะมีดก็พอฮะปืนไม่ต้องกระโดดซิกแซกหลบกระสุนผมได้นะฮะ ผมโง่พอที่จะยิงไม่โดนพวกคุณ หกร้อยเมตรหมวย
จะถึงแล้ว
เตรียมยิงบอสนะมีปืนเปล่า
มีปืนกากอะ
ต้องยิงบอสให้ตายก่อนเพราะว่าซอมบี้มันเกิดเรื่อยๆเราต้องรีบหยิบกล่องรีบรีบหยิบกล่องแล้วรีบขึ้นข้างบนให้ไวที่สุด ไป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  บอสมันโหดปะวะบอสเฮลที ฮะคนในห้องพิมพ์มาหน่อยบอสเฮลทีโหดเปล่า
Tell me.
โหดชิบหาย <laughs> บอสเฮลทีโหด
Oh my god.
โอ้
ผมยังไม่อัดเลย
ย ผมนี่อัดตั้งนานแล้วบอกเลย คุณในช้าไปสองวีเปิดรายการก็ใช้เปิดรายการของผมคุณไม่คิดจะทำอะไรที่เป็น original ตัวเอง เปลี่ยนชื่อ channel มาอยู่ในทีมผมเมื่อไหร่อ่ะเออทำ intro ให้ด้วย
Leo Caster
เออเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอา intro ให้ you know
Terror เดี๋ยวเปลี่ยนเลยแหม
เปลี่ยนเลยนะทำ intro intro ให้
ได้
ไม่ได้ทำเองหรอกให้คนอื่นทำให้อีกที
<laughs>
<laughs> ออกแนวขี้เกียจ ทำยากจะตาย intro ใครบอกทำงาน
เคยทำครั้งหนึ่งแล้วแบบโอ้โหโคตรภูมิใจเลยไปมาอ้าวชิบหายไฟดับ
อ่าจบ ผมนี่นั่งเซตเอฟเฟกต์
<laughs>
เอฟเฟกต์ตั้งนานได้อะไรกลับมาคืนฮะได้ไฟเสีย
อืม
อะไรเอ่ยไฟเสีย <laughs> ทำไมไฟมันเสียง่ายจังสมัยนี้
เราเราไม่เห็นเสียเลย
หมวยปีนได้บ่หมวยกด control ค้างแล้วเดินซิกแซกอ่ะ
กินได้กินได้ เราเราตรงเลยนะไม่ฟิกเลยนะ
เอาเหรอ เนี่ย
เออ
มันจะปีนแบบเนี้ย ขึ้นไปบนเขาให้ได้สูงที่สุด จึ๊บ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 คนดูเบื่อตายหาพี่มาโชว์การปีนเขาหรือไงใช่ครับผม
อืม
เพราะเดี๋ยวไม่อยากให้คลิปมันแค่สิบนาทีอยากให้ประมาณยี่สิบถึงสามสิบนาทีต่อคลิป
ใช่
คลิปอะไรคลิปโป้ฮะ
คนละคลิปแล้ว
ไม่หมายถึงคลิปกับนิ้วโป้ถ้าเป็นคนอีสานก็อ่านคลิปโป้คลิปโป้
คลิปโปอ๋อ
อันนั้นมันคลิปโป้อะคลิปโป้อะ เดอะพรอ่ะเดอะพรเดอะพร
The Pond The Pond คืออะไร
เออ <laughs> ไม่ต้องรู้ดีกว่าบางทีอะหมวย
อ้าว
เฮ้ยทำไมลงไปไม่ได้ ลงแล้วนะพยายามลงนะ พาคนดูมาเนี่ย
อุ้ยตกใจนึกว่าอุ้ยนั่นไง
นั่นไง เลือดรถบอก
ไม่ลดไม่ลด
อยู่ไหนวะ
นี่นี่นี่
ปึ๊บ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  ปึ๊บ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  ใครมาแอดเพื่อนกาลิน่ามันโผล่อัดหน้าเลยเนี่ย
โอ้
เกือบตกตายครับ
รู้ไหมคุณจะทำการฆาตกรรมแล้วนะ
อย่าทัก อย่าทัก อย่าเพิ่งทักครับถ่ายอยู่ขอร้องจริงจริงจังเกมนิ่ง ยังยังไม่หยุดเดี๋ยว <laughs> แค่ขอโทษแต่ไม่ต้องพิมพ์มาก็ได้
เฮ้ย นั่นอะไรอ่ะ
อะไรนั่นอะไร
เออน่ะอู้ถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้วเนี่ย
Oh my god
ภูเขาไฟลาวงลาวานี่ชัดเจนให้เฮลทีแล้วนะฮะเย้เข้าไปปัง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 
yeah ตายยังไม่ทันทำอะไรเลยตายซะแล้ว
ไอคนดูไอคนที่อยู่ในห้องกาลีน่านี่แอบเข้าไปปะเนี่ยแอบไปดักบอนี่
เออ
ดักบอนี่กลัวบอนี่กลัว อย่าดักนะเมานะ
อืมกลัว ให้พี่เดินสะดวกเสือไอ้สอง
ไอสองให้พี่ได้เดินสะดวกคือ หมวยเนี่ย
<laughs>
เป็นนักเลงเก่าตีลั่นฟันแทง
ไม่ใช่แล้ว
<laughs> อะไรเอ่ยบ้านะคอมเฉลยผมเอง
อืม
เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี นะคอมนะชอบมากเลย <laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก ขึ้นไป
ว้าว
ร้อยห้าสิบเมตร พร้อมที่จะปะทะบอส Enemy Spot เด่น หมวยอยู่ไหนบอก
นี่นี่กำลังขึ้น
เออ มากันแค่สองคน ดูเหงาและเดียวดาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้ในท้องเล่
ใน อือหือทองเลย
<laughs>
รู้เลยอายุฮะ บอกบ่งบอกอายุฮะ
โอ้ my god ตอนนั้นยังอ้ออ้อ
นี่เป็นน้อง นี่นี่เป็นน้องผมนะเนี่ย น้องผมทำไมเขาเอ่อเพลงเขาเก่ามาก ผมไม่เคยฟังหรอกเพลงประเภทเนี่ย ผมฟังเลยเอ่อสิบหกปีสุรพลอะไรแบบนี้
<laughs>
<laughs> แกกูอีก นี่ถึงทางเข้าแล้ว ติ๊กทางเข้าไว้ ใครจะจำพิกัดก็ได้นะครับ
เดี๋ยว ขอ save ก่อน
เพราะว่าพิกัดที่ได้มาจากเว็บมันอยู่ตรงกลางใจกลางเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะเดินอ้อม เพราะฉะนั้นเอาพิกัดเป็นหลักดีกว่า นี่ถึงบันไดเลยตรงเนี้ย
เดี๋ยวขอ save กดอะไรนะ save
กดอะไร save อ่ะ กด M กด
เออ
M กด M ยัง กด M แล้วก็กดที่ waypoint แล้วก็
แป๊บแป๊บ
new new waypoint แล้วก็ใส่ชื่อแล้วก็กดกดดันเลยเนี่ย จะเปลี่ยนสีก็ได้จะทำให้คนดูดูด้วยอ่ะจะเขียนว่า hell
แล้วเห็นแล้วได้แล้ว
ต้นไม้นรกครับเนี่ยเขียน
โอเค ชิเด
ต้นไม้ นรกนรก
Hell
นี่ต้นไม้นรกฮะ แล้วก็เปิดอย่างนี้ทำสีแดงแล้วก็ดอดมันก็จะขึ้นไปอย่างนี้ไว้ในนี้ แน่ก็จะเห็นเป็นต้นไม้นรก โอเค
เชิญสุภาพบุรุษ ก็
ปิด เอ แอล จี กับผมมาฮะต้นไม้นรกมา เชิญสุภาพบุรุษไปก่อนนะฮะเฮ้ยปกติเขา
อืม
lady first ไม่ใช่ lady first ครับ
โอ้โหไม่เคยมา
กลับมาเหอะกลับมาเหอะไม่มี วี ไอ พี เสียโดน อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นหมวยใจเย็นเราจะไปทาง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 ไหนดี
อ่ะอ่ะ
บอสเกิดบอก มองบอสก่อน อย่าเหยียบไอ้สีดำๆนะเหยียบสีดำๆบอสมันไล่
จริง
จริง มาทางนี้ไม่มีใครเร็ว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 เจอกล่องแล้วหมวย ไปเปิด
ไหนอะ
ไปเปิดกล่องนู้นนู้นนู้น แล้วกล่องนี้ของเรา
แล้วแค่กล่องเดียว
ข้างหลังมินิแลไม่มีอะไรได้แค่แล
โอ้ มีคนมาแล้วแน่เลย
เออมานี่มานี่มานี่มาทางนี้มาทางนี้ ทางนี้มาทางนี้ นี่ปีนบันไดปีนบันได แสดงว่ามีคนมาแล้วเพราะว่า จริงด้วยมีคนอยู่มีคนอยู่
แล้วเราทำยังไงอะ
N A Y นายหมวยหมวยสแลกกลับไปเลยหมวยกลับไปเลยหมวยกลับไปกลับไปคามิไปเลยคามิไปเลย
เออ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 
เสี่ยงตายเสี่ยงตายแล้วเสี่ยงตายแล้วตอนเนี้ย
เราจะเป็นกำลังใจให้นะคะ X Zebra Gamer
ไม่น่ารอดนะครับ
ว่าเขาจะรอด
ผมไม่ผมไม่
ว่าเขาจะรอดกลับมาหรือไม่
ไม่น่ารอดว่ะ แพ้นายมา แพ้นายสู้ไม่ได้จริง แพ้นายแพ้มิลล่า
โอ้โหมาถึงแล้ว
แพ้ ไอ้มิสเตอร์เบียร์อย่างเงี้ย สู้ไม่ไหว
อ่า
แพ้นาดิสอย่างเงี้ย อยู่ข้างบนว่ะ
อืม ผมนี่มาเดินช้อปปิ้ง
แป๊บนึง
<laughs> โห เดินมาตั้งไกลไม่ได้อะไรเลย โอ้ my god
ไม่ได้อะไรไง
ได้ประสบการณ์ในการเดิน
โอ้โห ปืนกล อื้อหือ สู้ไม่ได้ว่ะ เขายิงผมสามนัดแตกอ่ะ
โอ้ เห็นละ เห็นละ จบเถอะนี่ <laughs> จบเลย
<laughs> จบครับไปถึงเฮลที
รีบๆขอจบเลย
ไปถึงนะฮะ
จบแค่ถึงก็พอแล้ว
เออ ไม่ได้ ไม่ได้ drop เพราะว่าตอนแรกก็ไม่ได้กะไป drop อยู่แล้ว เพราะว่ารู้สึก จะมีคนเอาตัวละครไปประจำหรือเปล่า เท่าที่จำได้ เปิดแชทแป๊บนึง เอ่อแชทโชว์
เอปิดละ บายบาย เจอกันคลิปหน้าชวบ
เจอกันคลิปหน้าครับผม เฮ้อ เซ็ง ไปตั้งไกลไม่ได้อะไรเลย เช่นเดิมนะครับผม
นั่น
เอาไว้เจอกันใหม่
ในเนื้อมาสั่งมา
<laughs> เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม
บายบาย